สวัสดีครับ ชาวราศีมีนนะครับ มาดูกันว่า วันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ดาวยูเรนัสเคลื่อนย้ายจากราศีพฤษภไปสู่ราศีเมถุนเนี่ยนะครับ เจ็ด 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 ครับ ดาวยูเรนัสเคลื่อนย้าย เจ็ด ปีครั้งนะครับ พลังงานของพอร์โทรนี้นะครับ เจ็ด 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 รวมกันเป็นพลังงานของ ยี่สิบเอ็ด เป็นหมายเลข The World นะครับ มันมีผลกระทบอะไรต่อคุณบ้างเนาะชาวราศีมีนก็ลองมาดูกันสำหรับผลกระทบในระดับโลกเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมแล้วก็เทคโนโลยีด้วยนะครับ ดาวยูเรนัสเนี่ย ไปอยู่ในราศีเมถุนมันคือการสื่อสาร มันคือเทคโนโลยี มันคือนวัตกรรมใหม่ๆ มันคือ เอ ไอ มันคือปัญญาประดิษฐ์ที่อาจจะมีบทบาทมากขึ้นใน เจ็ด ปีจากนี้นะครับ หรือในระดับ เอ่อ เขาเรียกว่า มันอาจจะมีแนวโน้มของความตึงเครียดทางสังคม แนวคิดที่ไม่เหมือนกันนะครับ ที่มันอาจจะกลายไปสู่ความโต้แย้งหรือการแบ่งขั้วของเสียงก็ได้นะครับ คุณอาจจะเห็นอยู่ในทุกๆวันนี้นะครับ สำหรับชาวราศีมีนแล้วเนี่ยนะครับ ผลกระทบหรือการสั่นสะเทือนตรงนี้ อาจจะเป็นแรงกดดันในเรื่องราวของจิตวิญญาณได้ด้วยนะครับ หรือรากฐานชีวิต เพราะว่ายูเรนัสเนี่ยอาจจะไปส่งกระทบ ส่งผลกระทบ ของ จิตวิญญาณนะครับ หรือการเผชิญกับบทเรียนทางจิตวิญญาณ มันคือช่วงเวลาที่คุณอาจจะทบทวนรากฐานชีวิตของตัวคุณ หรือสิ่งที่มันสอดคล้องกับจิตใจหรือเปล่า อาจจะเป็นงาน อาจจะเป็นความสัมพันธ์ หรือมันคือช่วงระยะเวลาของการเยียวยาก็ได้นะครับ สำหรับชาวราศีมีน เดี๋ยวเราลองมาเปิดไพ่ดูนะครับว่าผลกระทบตรงนี้นะครับ ส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีมีน มีการสั่นสะเทือนอะไรต่อชาวราศีมีนบ้าง ดาวยูเรนัสครับ การเติบโตครับ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นพลังงานของ Success After Setback ครับ Eclipse in Sagittarius ครับ การเติบโตเมล็ดพันธุ์แห่งการเติบโต ผมมองว่าหลังดาวยูเรนัสเคลื่อนย้ายเนี่ย จริงๆมันมีสัญญาณที่คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันสั่นคลอน มันอาจจะมีความกดดัน มันอาจจะมีความไม่แน่ใจ บางคนอาจจะเป็นการออกจากงาน บางคนอาจจะถูก เปลี่ยนแปลง มันมีการเปลี่ยนแปลง มันมี มันมีเรื่องนะครับ ทั้งในเรื่องราวของงาน ความสัมพันธ์ หรือเงินที่มันเป็นความกดดันให้กับคุณนะ แต่ผมมองว่าหลังจากดาวยูเรนัสย้ายแล้วเนี่ยนะครับ มันคือช่วงของการเติบโตของคุณก็ได้ หลังจากนี้ครับสำหรับชาวราศีมีนผมมองว่านี่คือหนทางใหม่ คุณจะเรียนรู้ครับ เพราะว่าราศีธนูเป็นพลังงานขององค์ความรู้ เป็นพลังงานของนักฝัน เป็นพลังงานของการแสวงหา ดังนั้น ยูเรนัสตรงนี้ที่ไปเคลื่อนย้ายอยู่ในพลังงานของเมถุนเนี่ยสำหรับชาวราศีมีนผมมองว่ามันคือการกลับเข้าไปค้นหาหรือการเปิดมุมมองหรือการละทิ้ง เอ่อ mindset เก่าๆหรือละทิ้งตัวตนเก่าๆเพื่อการเติบโตนะครับของคุณไพ่ใบนี้อาจจะเป็นสัญญาณข่าวดีในเรื่องราวของอาชีพนะครับที่มันสอดคล้องกับ ตัวคุณมากขึ้นสิ่งที่ใช่สำหรับคุณมากขึ้นด้วยก็ได้ ลองมาดูเพิ่มเติมนะครับพลังงานเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีมีนผลกระทบตรงนี้ครับสำหรับดาวยูเรนัสเคลื่อนย้ายเนี่ยส่งผลอย่างไร Ace of Cups ครับเนี่ยเลยนะครับ ความรู้สึกดีความรักในตัวเองนะครับสัญญาณของ โอกาสใหม่ๆ การเติบโตขึ้นผมมอง Ace of Cups อ่ะมันคือการที่คุณรักตัวเองมากขึ้นมากกว่ามันคือการที่คุณอาจจะเรียนรู้และแบ่งปันด้วยความที่ Ace of Cups เป็นพลังงานธาตุน้ำเนาะมันก็จะไปตรงกับพลังงานของราศีมีนที่อ่อนโยนลุ่มลึกนะครับลึกซึ้งทางจิตวิญญาณแต่อารมณ์ของคุณก็มีการอ่อนไหวเอนไหวตามอารมณ์เหมือนกันนะครับตามสถานการณ์เหมือนกันดังนั้นเนี่ยชาวธาตุน้ำครับก็ คุณจะมีการเบรกด้วยพลังงานของธาตุไฟหรือธาตุดินนั่นเองนะครับ Two of Cups ครับอืม Six of Wands ครับ พลังงานของความสำเร็จพลังงานในเรื่องราวของงานการได้มาซึ่งรางวัลหรือความคุ้มค่าบางอย่าง Four of Pentacles ครับ การยึดติดเนาะการยึดติดหรือการครอบครองหรือคุณอาจจะแบบ ยึดติดกับอะไรเก่าๆอะ ความเชื่อเก่าๆเรื่องเงินความกลัวเรื่องเงินนะครับหรือความแบบไม่สบายใจเพราะพลังงานของแบบสี่เหรียญเนี่ยมันคือการที่คุณอาจจะกลัวการสูญเสียหรือจิตใจที่มันกำลังปิดกั้นอะไรบางอย่างอยู่ไม่กล้าเปิดรับกับโอกาสใหม่ๆผมมองว่าพลังงานของคุณเนี่ยมันคือมีโอกาสใหม่ๆที่กำลังเข้ามาหาคุณ และในช่วง ที่ยูเรนัสเคลื่อนย้ายผมมองว่ามันคือข้อมูลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการลงทุนอะเรียนรู้ทางการเงินใหม่องค์ความรู้ทางการเงินใหม่หรือการลงทุนนะครับในอะไรใหม่ๆก็ได้แล้วก็เป็น Page of Pentacles ครับ ผมรู้สึกว่า Page of Pentacles คือธาตุดินเนาะอย่างที่ผมบอกว่าด้วยความที่คุณเป็นธาตุน้ำคุณต้องมีไฟมาเบรกมีดินมาเบรก น้ำมันถึงจะไหลไปได้แบบ ไม่ไม่ไหลไปตามอารมณ์จนเกินไปอะครับแต่มันยังมี passion มันยังมีไฟมีดินที่ทำให้คุณมั่นคงมีดินที่ทำให้คุณอุดมสมบูรณ์อะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นผมมองว่าดาวยูเรนัสเคลื่อนย้ายตรงนี้มันส่งผลดีต่อตัวชาวราศีมีนมากๆเพราะว่าอะไรด้วยความที่คุณเป็นคนที่แบบมี sense มี intuition หรือ ปัญญาญาณอะไรบางอย่างของคุณอยู่แล้วเนี่ยนะครับ แต่คุณอาศัยการลงมือทำ การทำ การเรียนรู้นะครับ อะไรแบบเนี้ยในธุรกิจในงานของคุณ มันก็มีแนวโน้มของการเจริญเติบโต ผมมองว่า เจ็ด ปีจากเนี้ยที่ดาวยูเรนัสไปอยู่ในราศีเมถุนนะครับ อยู่ถึงปี สองพันสามสิบสาม เลยนะครับ มันคือช่วงเวลาของการเบ่งบานและการเติบโตสำหรับคุณด้วย การเงิน การเงินนะครับ แปด เหรียญขึ้นมาเนี่ย แปด เหรียญผมมองว่ามันก็คือการที่ คุณทำในสิ่งที่คุณรักเนี่ย คุณทำมันด้วยความรัก คุณทำมันด้วยความรู้สึกที่ดีนะครับ มันคือการบอกว่าจักรวาลก็จะส่งเงินเข้ามาหาคุณอย่างไม่สิ้นสุด The Wheel of Fortune มามันคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างสำหรับคุณก็ได้ คือการที่คุณไม่ได้ยึดติดในรูปแบบการลงทุนเดิมๆ การไม่ยึดติดในการที่มีความเชื่อเดิมๆ หรือการไม่ยึดติดในการที่แบบ ปิดกั้นองค์ความรู้ ปิดกั้นความรักอะไรแบบเนี้ยนะครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่า คุณไม่จำเป็นต้องเก็บทุกอย่างไว้ไว้กับตัวเองนะครับ หรือความเครียดไว้กับตัวเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบยึดติดแน่นจนเกินไปนะครับ นั่นคือสิ่งที่มันไม่สามารถทำให้คุณเติบโตได้ บางคนอาจจะอยากจะทำธุรกิจ อยากจะแบบลองทำนู่นทำนี่ แต่ด้วยความที่ Four of Pentacles ขึ้นมา มันอาจจะเป็นการกลัวไม่กล้าลงทุนนะครับ กลัวสูญเสียเงินนะครับ จริงๆแล้วคุณมีความมั่นคงทางการเงินมากๆ แต่คุณ กลัวที่จะสูญเสียเงิน อะไรแบบเนี้ยนะครับ และ Two of Cups เนี่ยสำหรับคุณบางคนผมมองว่า หลังจากเนี้ยดาวยูเรนัสเคลื่อนย้ายอ่ะผมมองว่าคุณจะมีองค์ความรู้อะไรบางอย่างที่ไป healing ผู้อื่นได้ คุณอาจจะมาสายของพลังงาน นักอ่านไพ่ หินบำบัด คลื่นเสียงบำบัด หรืออะไรก็ตามงานที่เป็นงานด้านจิตวิญญาณของคุณอ่ะอาจจะสร้างตัวตนสร้างชื่อเสียงสร้างเงินให้กับคุณก็ได้นะครับ พลังงานของมีนเป็นพลังงานของการเงินที่ไหลเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ จักรวาลจะไม่ได้ให้โชคของคุณเป็นในลักษณะของเงินแบบ โชคลาภที่มันเป็นแบบลอตเตอรี่อะไรแบบนั้นนะครับ แต่จักรวาลจะให้เงินโชคลาภของคุณผ่านความสำเร็จผ่านชื่อเสียง ผ่านการส่งต่อสิ่งดีๆอะไรบางอย่างให้กับผู้คน คนที่มาสนใจในตัวคุณสินค้าคุณหรือในผลิตภัณฑ์ของคุณอ่ะเขาจะซื้อจากพลังงานของคุณเนาะและแปดเหรียญเนี่ยมันคือการบอกว่ามันคือการได้เงินจากการทำจากสิ่งที่รักนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งเลยคือคุณไปให้สุดในทางของคุณ คุณสมมติคุณมาในสายแบบ อ่านไพ่เนาะคุณก็ไปให้สุดในหลายๆศาสตร์อะไรแบบนี้ให้คุณเก่งไปเลยในด้านด้านนั้น หรือคุณ อยู่ในงานไหนก็ตามให้ให้ตัวเองเก่งนะครับในด้านด้านนั้น ผมรู้สึกว่าเก้าถ้วยขึ้นมาด้วยเก้าถ้วยคือการได้รับสิ่งดีๆ เนี่ย คือที่ผ่านมาคุณเจอสถานการณ์อะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายแล้วเนาะแต่พอดาวยูเรนัสเปลี่ยนเจ็ดปีหลังจากเนี้ยมันคือปีแห่งโครงสร้างมันคือปีแห่งการวางรากฐานหรือแง่มุมชีวิตมุมมองใหม่ๆของชีวิตของตัวคุณก็ได้นะครับ The Wheel of Fortune ครับ คืออะไร ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานะครับ มันคือโชคชะตาของคุณที่กำลังเปลี่ยนไปนะครับ มันเป็นหมายเลขสิบด้วยนะครับ เปรียบเสมือนพลังงานของการเปลี่ยนแปลงวัฏจักรของชีวิตนะครับ แล้วก็บอกถึงสิ่งต่างๆที่มันเคลื่อนไปตามจังหวะเวลาของจักรวาล ผมมองว่าชีวิตของคุณอ่ะมันคือวงจรใหม่แห่งการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างกำลังหมุนไปในสิ่งที่ที่ดีขึ้น คุณบางคนอาจจะเคยอยู่ในจุดที่รู้สึกว่า เอ้ย ทำไมชีวิตของคุณมันยากจัง แต่ชีวิตของคุณอาจจะกำลังพุ่งไปก็ได้นะครับ หลังจากนี้มันพุ่งไปข้างหน้า มันเป็น มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ The Wheel of Fortune เป็นพลังงานแห่งโชคลาภหรือโอกาสที่กำลังเข้ามา ดังนั้นเนี่ยสำหรับบางคนมันคือโอกาสในการสร้างตัวตนขึ้นมา เพราะว่าราศีเมถุนมันคือการสื่อสาร ดังนั้นการพูดการสื่อสารงานเขียนหรืออะไรที่คุณแชร์ออกไปที่คุณสร้างอยู่ตอนเนี้ย ถ้าคุณยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์เป็นเงินนะครับ มันจะเข้ามาเรื่อยๆ เป็นแปดเหรียญนั่นเอง คุณจะมีเงินมากขึ้นนะครับ มันคือกระบวนการของการไว้วางใจอะ ถ้าคุณดูเนาะไพ่ใบนี้คือการไว้วางใจมากๆนะครับ ในการจัดวางของจักรวาลนั่นเองก็ เป็นพลังงานในลักษณะประมาณนี้นะครับ หรือบางคนนะครับ ผลกรรมดีๆของคุณเนี่ยกำลังหนุน คุณอยู่แล้วนะครับ ขอดูคำแนะนำสำหรับชาวราศีมีนหน่อย Expect the wondrous to emerge ครับ Miracle ปาฏิหาริย์ชัดเจนมากๆ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ คุณจะเห็นปาฏิหาริย์สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอีกมากมายนะครับ ผมรู้สึกว่า เราไม่สามารถควบคุมได้อะแต่เราสามารถมองทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยให้มันเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตของเราได้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับชาวราศีมีนถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Awakening Tarot by ตั้มฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็ มารับพลังงานดีๆนะครับการผมรู้สึกว่าฟ้ากำลังประทานพรอะไรให้กับคุณ โชคที่ไม่คาดคิดนะครับ ได้งานหรือได้เงินหรือได้เจอคนที่สำคัญนะกำลังเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะครับ ลูกค้าจะมาเรื่อยๆ เงินจะเข้ามาหาคุณเรื่อยๆนะครับ หรือถ้าใครสนใจนะครับ หินพลังงานเรียกเงินนะครับ ผมมีหินไพไรท์เนาะเป็นหินพลังงานเรียกเงินนะครับ หินแห่งความโชคดีอะไรต่างๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นพลังงานของเซตหินไว้นะครับ ออกแบบตามพลังงานของแต่ละคนนะครับ ถ้าคุณสนใจก็สามารถที่จะทักข้อความต่างๆมาได้ครับ เหมือนที่ผมใส่ ผมก็ใส่อยู่นะครับ ผมรู้สึกว่าเออมัน มันนำความโชคดีให้เราเห็นสิ่งดีๆ ผมมองหินเป็น เครื่องมือทางพลังงานเนาะที่ทำให้เราแบบมีสติอยู่ในปัจจุบันแล้วก็มองเห็นสิ่งดีๆที่เรามีสำนึกรู้คุณอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับชาวราศีมีน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการสนับสนุน support ครับขอบคุณครับ